G-View คอมพิวเตอร์เคสและ Power Supply
สวัสดีค่ะ มาพบกับเทคโนโลยีใกล้ตัวใน IT 24 ชั่วโมงกันนะคะ เชื่อว่าตอนนี้คอกีฬาหลาย ๆ คนก็คงจะเฝ้ารอชมและเชียร์นักกีฬาที่เข้าร่วมแข่งขันกีฬาโอลิมปิก 2012 ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ที่กำลังจะเริ่มขึ้น 27 กรกฎาคมนี้แล้วนะคะ ถ้าเป็นในอดีตก็คงจะต้องติดตามผ่านหน้าจอทีวี แต่ว่าในวันนี้เราสามารถดูกีฬาระดับโลกได้หลายวิธีทุกที่ทุกเวลาค่ะ นอกจากเราจะเปิดทีวีที่บ้านกันแล้วเนี่ยนะคะ ช่องทางที่จะทำให้คนไทยไม่ต้องหงุดหงิดเพราะติดตามชมถ่ายทอดสดโอลิมปิกผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้แบบไม่มีจอดำแน่นอน ก็คือทาง YouTube ที่ช่องโอลิมปิกค่ะ ที่ youtube.com/olympic ซึ่งสามารถรับชมถ่ายทอดสดคุณภาพระดับ HD 10 ช่องสัญญาณ ถ่ายทอดโดยคณะกรรมการโอลิมปิกสากลนั่นเองนะคะ แต่ว่าจะชมกีฬาให้สนุกเนี่ยจะต้องมีข้อมูลประกอบพร้อมพรั่งใช่ไหมคะ ข้อมูลที่สำคัญสำคัญต่างๆ ก็ดูได้ทางเว็บไซต์หลักของคณะกรรมการโอลิมปิกสากลเช่นกันที่ www.london2012.com มีทั้งรายงานผลการแข่งขัน ข้อมูลสนาม ตารางการแข่ง ข้อมูลเกี่ยวกับนักกีฬานี่ของไทยก็มีนะคะ แถมด้วยสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศอังกฤษ และก็ยังเป็นช่องทางหลักในการซื้อตั๋วเข้าชมการแข่งขันกับของที่ระลึกอีกด้วย อีกอย่างค่ะ ระหว่างที่เรารอโอลิมปิกยังไม่เริ่มเนี่ยนะคะ ก็เข้าไปชมวิดีโอภาพของการวิ่งคบเพลิงโอลิมปิก ที่เขาวิ่งแล้วก็ส่งต่อไฟกันตามจุดต่างๆ ก่อนจะถึงวันเริ่มจุดคบเพลิงในวันเปิดโอลิมปิกไปพลางๆก่อนก็ได้นะคะ และสำหรับสมาชิกโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งหลายก็สามารถติดตามข่าวสารเกี่ยวกับโอลิมปิกกันได้ค่ะ ผ่านทาง Twitter @London2012 แต่ถ้าชอบดูคลิปวิดีโอไฮไลท์โอลิมปิกก็ไปที่ youtube.com/london2012 หรือว่าทางหน้า Facebook Page London 2012 นะคะ Instagram ก็มีค่ะ เบื่อเบื่อดูรูปดาราก็มาดูภาพโมเมนต์ประทับใจ หรือภาพนักกีฬาเท่ๆกันที่ Instagram ที่ชื่อว่า Olympics นะคะ ยังไม่หมดค่ะ ในยุค mobile ที่ใครๆก็มีแอปแบบนี้จะพลาดได้ยังไงใช่ไหมคะ เขาก็มีแอปทางการของโอลิมปิกครั้งนี้ให้โหลดด้วย เขารวมกันไว้เลยนะคะ จะได้เป็นคู่มือการชมการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆ และการรายงานผลการแข่งขัน รองรับทั้ง iOS Android BlackBerry และ Windows Phone 7 ค่ะ รวมไว้ให้เลือกดาวน์โหลดได้ที่ london2012.com/mobileapps_download ตามที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ และสำหรับผู้ที่รอคอยจะใช้แอปล่ามแปลภาษาอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถแปลภาษาได้ทั่วโลกด้วยเสียง สร้างโดยเครือข่ายนักวิจัย 23 ประเทศ รวมถึง NECTEC ของไทย ที่เราเคยนำเสนอไปทางรายการ แล้วก็ถามกันมาเยอะเลยนะคะว่าเมื่อไหร่จะโหลดได้ ทาง NECTEC แจ้งมาแล้วค่ะว่าสามารถโหลดแอปนี้ได้แล้วทาง App Store ตั้งแต่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ก็เพื่อที่จะมารองรับงานมหกรรมกีฬาหลากชาติหลากภาษาระดับโลกครั้งนี้ละค่ะ รายละเอียดต่างๆที่เรากล่าวไปกันวันนี้นะคะ ติดตามอ่านได้ที่เว็บไซต์ของรายการเช่นเคย สวัสดีค่ะ